คำเตือนนะครับผม รายการนี้มีเนื้อหารุนแรงพอสมควรนะครับผมก็ ควรจะใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยนะครับ ส่วนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย ควรได้รับคำแนะนำนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็เอาตามเขามาแหละครับ ก็
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
และนี่ก็คือเวลาที่คุณเปิดรับ donate แต่ไม่มีคน donate อ่ะอ่ะแปลกไหมเนี่ย <coughs> อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะก็เป็นถึงวันนะครับที่ผมต้องประกาศรับ donate สักทีนะฮะเพราะว่าในคลังผมเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีของเลยครับไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะก็เลยจะมาเปิดรับ donate ดูนะครับอยากรู้ว่าจะมีคนมามีน้ำใจหรืออะไรยังไงมา donate ให้ผมหรือเปล่านะฮะ ก็ มันก็ต้องลุ้นนะฮะผมก็กลัวว่าจะมีคนด่าอะไรยังไงก็แต่เราก็ต้องสู้ครับผมก็เปิดรับ donate แล้วนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีใครมา donate ให้ผมบ้างหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เริ่มมีคนมากันบ้างแล้วนะครับผมตอนแรกก็พอตัวนะฮะตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าจะมีคนเยอะมากขนาดนี้นะครับผม จะมีไหมครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ยืนดูนะว่าเขาจะ donate ให้ผมหรือเปล่านะฮะ ใครจะ donate ให้ผมหรือเปล่า ใครเอ่ยใช่ใช่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหกดเทรดแล้วผม กดเทรดมาแล้วฮะ ให้อะไรโอ้โห เซตหนักแน่นครับผมเซตหนักแน่นนะฮะ ใช่จริงหรือเปล่าให้จริงหรือเปล่า รอกดเท่านั้นแหละให้จริงหรือเปล่า เอาเฮ้ย โอ้ my god ให้จริงนะครับผมโอ้โห ได้ซิกมานะฮะ เฮ้ยจริงดิ โอ้โหได้ซิกมานะฮะ ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณมากเลยนะฮะ มีใคร donate อีกไหมครับผม เฮ้ยเอาจริงดิ เอาจริงเหรอคนคนนี้อีกแล้วเหรอโอ้ my god อีกแล้วครับโอ้ my god นี่เมื่อกี้ให้ซิกผมไปแล้วนะฮะ เฮ้ย เหมือนเขาจะกดเทรดเอ้ยจริงวะเนี่ย ล้อกันเล่นหรือเปล่าไอ้สอง โอ้โห ดี เอ็กซ์ สองร้อยอันครับผม เฮ้ยไปรวมจากไหนเนี่ยปั๊มหรือเปล่าครับผม จะกดหรือเปล่าหรือหลอกนะฮะ โอ้โห เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณมากครับผมโอ้โห โอ้ให้ของดีอะครับผมก็ไม่รู้ไม่นึกว่าจะได้ขนาดนี้นะฮะ ดี เอ็กซ์ สองร้อยอันครับผม โอ้โหผมนี่อึ้งเลยอะจริง โหพี่แกนี่มาหนักนะครับผมโอ้ my god นะฮะจำชื่อไว้เลยนะครับผมเซฟบนนะฮะ อะไรครับเนี่ย อะไรเทรดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเอาจริง เอาจริงดิโห StatTrak สามสิบนะครับผม เฮ้ยโอ้โหให้เยอะมากครับผม donate คนนี้นะฮะ เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับผมไม่นึกว่า donate จะเยอะขนาดนี้นะฮะ อืมขอบคุณมากครับผมหมดยังครับ โอ้โหมีใครอีกไหมครับเนี่ย แป๊บนึงนะฮะเอ้ย เหมือนเขาบอกว่าเมื่อกี้ในแชทเขาเขียนว่าผมมีของน้อยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าไปแล้วนะฮะโอ้โห นี่คือน้อยสำหรับน้องใช่ไหมครับเนี่ย โอ้จริงๆอ่ะเยอะมากนะครับสำหรับผมนะฮะ พิมพ์ไม่หยุดเลยครับผม ขอบคุณมากครับผมโอ้โหซึ้งนะฮะบอกเลยซึ้ง ซึ้งมากมายครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ donate คุณจริงๆฮะแล้วมีใครจะ donate อีกไหมครับเนี่ย คนก็ไม่ไม่ถึงกับเยอะมากแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหขอบคุณมากนะผมสำหรับ donate นะฮะก็ไม่มีแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับไปแล้ว ไอคอมไอคอมเข้ามาได้เนี่ยคอม
เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะเนี่ยเซิร์ฟมันแน่นแล้ววะเนี่ย
เซิร์ฟแน่นเหรอตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าจะมีคนเยอะมากขนาดนี้นะครับผม ก็แง่ละไอสัตว์โอ้โหอยู่เซิร์ฟอยู่เซิร์ฟสี่ไม่เต็มก็เหี้ยแล้ว
โอ้โหคนเต็มเลยรอแป๊บ แป๊บแป๊บเฮ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
โอ้โหมีขนาดนี้โอเคเข้าได้แล้วใช่ไหม
อ่ารอแป๊บ
เออ แล้วนี่มึงเข้ามามาทำอะไรเนี่ย
เออ พี่อ่ะ
ฮะ
ที่ผมอะไรที่ผม donate ให้พี่อ่ะเมื่อไหร่จะคืนผมอ่ะ
อะไรนะที่ ที่มึงที่กูขอยืมของมึงอะนะ
ใช่
ของตอนไหนวะกูเคยขอมึงด้วยเหรอ
เอ้ย
กูไม่เคยนะ
โหไม่ต้องฟอร์มเนียนเลย
โอ้โหมึงมึงให้อะไรกูอะ ให้อะไรโอ้ย เซ็ตหนักแน่นครับผมเซ็ตหนักแน่นนะฮะ
โอ้ยสนงสไนโอ้โหเยอะแยะเดี๋ยวดีเอ็กโธ
โอ้โหดีองดีเอ็กด้วยเหรอทำไมกูจำไม่ได้เลยวะ
โอ
ใช่เหรอ้
ใช่ส
อ๋อิเออเอ้าแล้วมึงจะมาเอาคืน
ใช่
เอาว่ากูบอกกูขอยืมไปไปไปทำคลิปไปทำคลิปแป๊บหนึ่ง
ยิ้มอะไรอ่ะ
คลิปอะไรอะเหรอ คลิปคลิปสอนคนยิงปืนประกาศรับ
ใช่
donate สักทีนะครับให้อะไรโอ้ย เซตหนักแน่นครับผมเซตหนักแน่นนะฮะคนมันมัน request มาอยากให้สอนยิงปืนไม่ได้ไปไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไม่ได้เอาปืนมึงไปแบบ ไปอะไรเลยจริงๆ
อ่าได้ถ้าถ้าพี่ไม่คืนนะเดี๋ยวรู้กัน
เอ้ยคืนแน่มึงอย่าขู่กูดิกูกลัว
โอเคไปละ
เออโอเค ไอสัตว์เอ้ย ขอยืมนิดเดียวแม่งทวงจะเป็นจะตายไอชิบหาย ไอสัตว์เอ้ยไปก็ได้วะไอ้เหี้ยไม่คืนหรอกกูไม่คืนหรอกไอสัตว์
อ่าอย่าลืมอย่าอย่าลืมกดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วแล้วก็เอออย่าอย่าอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> เออจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ